ทุกคนวันนี้นกมีร้านชาบูปิ้งย่างมาแนะนำบอกได้เลยว่าใครที่เป็นคอเนื้อห้ามพลาดเลยนะ แบบที่เรากินนี้เป็นแพ็กเกจหัวละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เน็ตแล้วและรวมของหวานเครื่องดื่มด้วย ได้ของเยอะอาหารหลากหลายมาก เนื้อมีให้เราเลือกสั่งหลายแบบเลยนะ มีทั้งเนื้อวากิวและโคขุนหลายแบบเลย บุฟเฟ่แพ็กเกจนี้กินได้ทั้งปิ้งย่างและชาบู เอาเนื้อมาย่างบนเตาแบบฟินๆ ส่วนการกินแบบชาบูก่อนเริ่มกิน พนักงานจะให้เราเลือกน้ำซุปสองแบบ เราเลือกน้ำซุปต้มยำกับน้ำซุปกระดูกวัว สั่งเนื้อชุดเปิดชาบูมาประเดิมจานใหญ่มากเลย นอกจากแพ็กเกจนี้จะให้เรากินทั้งปิ้งย่างและชาบูแล้ว ยังมีให้เราเลือกเมนูซูชิและติ่มซำด้วย รสชาติไม่แพ้ร้านทั่วไปเลยนะ ที่เราชอบมากคือซาลาเปาลาวาไข่เค็มทอด ไส้ข้างในเยิ้มๆ และเกี๊ยวซ่าที่มันราดซอสอะไรมาไม่รู้แต่เราว่ามันอร่อย และอีกอย่างคือข้าวปั้นเนื้อวากิว burn แพ็กเกจ duo pack มีให้เลือก สาม แบบ มีราคา ห้าเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า และ หนึ่งพันสองร้อย แต่เราว่าเลือกกิน เจ็ดเก้าเก้า น่าจะคุ้มสุด เพราะมีแซลมอนซาชิมิให้สั่งไม่อั้นด้วย ใครอยากไปตามร้านนี้ชื่อว่า Ox Grill สาขาพัฒนาการ สามสิบ เปิดให้บริการทุกวัน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ